สวัสดีครับป้า วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับปัญหาสภาพแวดล้อมในชุมชนเกาะแมวนะครับ
ค่ะ
ป้าป้าชื่ออะไรครับ
ชื่อประทีปคุณรัตน์จ้ะ
ป้าคุณป้าประทีปนะครับ ในชุมชนของ ป้าตอนนี้ครับ มีปัญหาเกี่ยวกับสภาพแวดล้อม
ช่วงนี้
พวกกัดการกัดเซาะชายฝั่งเนี่ยมีไหมครับ
ตอนนี้ไม่มีนะเพราะว่าเขาปักป่าชายเลนอ่ะทำไม้ไผ่ไม้กงกลางอย่างเงี้ยที่มันเห็นเห็น
ไม่มี อ๋อ มันมันมีผลกระทบต่อการดำรงชีวิตไหมครับ พวก
ช่วงนี้ไม่มีอ่ะค่อยๆว่าไงถ้ามีก็คือว่าไงพวกเรือลากเรือดุนอะไรเงี้ย
ไม่มี อ๋อ
บ่วนอย่างนั้นเนี่ยเครื่องมือเราก็เสียหายหมด
แล้วแถวนี้มีป่าชายเลนไหมครับ
มีนะ
แล้วโดนบุกรุกบ้างไหมครับช่วงนี้
เขาบุกรุกนี่หมายถึงว่าคนจับจองหรือว่าอะไรเขาจับ
คนจับจอง
เขามีพื้นที่ของเขาแล้วแต่คล้ายๆว่า
อ๋อ
สมัยก่อนมันเป็นพื้นที่ของเขาแต่น้ำทะเลมันเซาะอะ
อ๋อ
แต่พอตอนเขามาปักไม้กงกลางปุ๊บเนี่ยนะมันก็หาย
หายไปเลยครับ
มันเป็นแบบมันงอกมาแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นของกรมทรัพย์หรือว่าเป็นของเจ้าของเดิมเขาเราก็ไม่เข้าใจ
อ๋อ แล้วท่านผู้นำชุมชน ท่านผู้นำชุมชนก็ได้มีบทบาทในการช่วยเหลือไงบ้างครับ
เขาก็ช่วยทุกทางอะจ้ะแต่เวลาเริ่มลงมือทำอะไรเขาก็ขอความเห็นลูกบ้าน
อ๋อ อ๋อ ถามความเห็นก่อนที่จะแก้ไข
ที่จะทำอะไร
อ๋อ
เขาว่าไงมันของส่วนรวมเขาเป็นคนเดียวอะ
ครับ
ผู้นำก็คือผู้ใหญ่บ้านอย่างเดียวเอง
ผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมครับ
กับผู้ช่วยสองคนแค่นั้น
อ๋อ ตอนนี้เขาได้แก้ไขไงบ้างครับ
ตอนนี้เขาก็เดินเรื่องขอไอ้พวกกรมทรัพย์อะมาปักไอ้ได้ครึ่งแล้วว่าแต่ปีหน้าเขาก็จะ
อ๋อ ปักไม้ไผ่เหรอ
ปีหน้าก็จะปักถึงตรงเขื่อนตรงบ้านข้างๆเนี่ย
อ๋อครับ
ถ้าปักก็งอกเยอะ
อ๋อครับ
แต่พวกเราไม่ค่อยมีปัญหากับไอ้พวกป่าชายเลนเท่าไหร่หรอกคือว่าไงอะจะไปมีไอ้ตรงที่ทะเลเพราะเราหากินบนฝั่ง
อ๋อ ใช่
เพราะว่าเรือดุนเรืออะไรเงี้ยเครื่องมือพอเราลงไปหมื่นกว่าบาทเนี่ยมันหายจ้อยไปเลย
ครับ อ่า วอนหมด
ออกลึกก็ไม่ได้อะไรเงี้ยมันจะเป็นอย่างนั้นซะส่วนมาก
อ๋อ ครับ ครับยังไงก็ขอขอบคุณป้าที่ให้ความร่วมมือนะครับขอบคุณครับ